สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ <laughs> หลังจากนะครับไปเยี่ยมนะครับคุณพ่อ นะครับทาง จังหวัดอุดรมานะครับก็ พอดีกลับมาบ้านก็พอมีเวลาอยู่ครับพอมีเวลาตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงนะครับสามนาทีครับเพิ่งขึ้นนกเสร็จครับ นี่ต้นนี้เลยนะครับ วันนี้เอา เจ้างิ้วหลอดนะครับออกมานะครับเพราะว่า นักแข่งผมนี่นะครับนักกีฬาผมนี่ เพิ่งได้ออกแค่วันเดียว นะครับเมื่อวันอังคารที่แล้วนะครับ <laughs> วันนี้ก็เลยออกมาอีกครับห้าโมงนะครับมีเวลาเท่านี้ก็ออกดีกว่าไม่ออกเอาประสบการณ์ นะครับไปเรื่อยๆแล้วครับผมหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ นะครับเพราะว่า เจ้า ทีวีของนิสิตก็จัดไปแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้องครับ ส่วนของอาจารย์แหลมนั้นก็ออก สามสี่ ครั้งแล้วครับนก นะครับของผมนี่มีเวลาเท่านี้ก็ ดีกว่าไม่ออกครับพี่น้องครับเป็นครั้งที่สองครับ <laughs> นักกีฬาผม นะวันนี้มาที่แบบ ไม่ใช่ที่เดิมครับนกจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับตามที่ผมมานะแต่ไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะครับมันจะขันหรือเปล่านะเป็นบททดสอบอีกบททดสอบหนึ่งนะครับว่า จะยังไงนะครับถ้า อาจจะมีนะครับแต่ว่ามันไม่เยอะเหมือนที่ที่ฝึกวันอังคารที่ผ่านมานะครับนะอาจจะมีแต่ว่า ก็ต้อง ลองดูนะครับว่ายังไงนะครับนกจะขันเร็วหรือเปล่านะครับจะ รอรอบหรือยังไงนะครับอยู่ที่ตัวนกนั่นแหละเนาะโอเคครับผมไปนั่งหลบนกสักนิดหนึ่งครับนะ เดี๋ยวรอดูรอฟังครับ ครับก็โอ้โหนกป่าไม่มีครับพี่น้องครับ บริเวณนี้นะครับ อ่ะ ส่วน เจ้างิ้วหลอดก็ขันเรื่อยๆแหละครับผมขันไปเรียกไปเนาะ ผมก็ไม่อยากถ่ายเยอะครับพี่น้องครับ <laughs> เพราะว่าครั้งที่แล้วก็ฟังมันขันแล้วแหละนะครับ โอ้โหเงียบกริบเลยครับผมอากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ก็มีฝนแบบ เป็นเม็ดห่างๆอยู่ครับผมดู นะครับ สภาพ ไม่เห็นนกบินเลยครับ บริเวณนี้น่าจะมีนกนะครับ แต่ว่า ไม่เห็นมีสักตัวเลยครับ นกแถวนี้ก็ไม่ขันนะครับ อาจจะมีแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ครับ นกมันเลยไม่อยากเล่นครับ มันมีแต่จะเข้าพุ่มนอนของมันแหละครับ นี่บรรยากาศแบบนี้ นะครับ แต่ตรงที่ฝึก เขาครั้งแรกนะโอ้นกเยอะครับ แต่บริเวณนี้โอ้โหเงียบกริบเลยครับผม <laughs> ก็ดีครับจะได้ฝึก ได้หลายที่ครับฝึกประสบการณ์นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าจะ รอแต่นกขันอย่างเดียวนะครับ ผมต้องรู้จักว่า ขันหาบ้างนะครับ เมื่อนกป่าไม่มีมันต้องขันนะครับ ไม่ใช่ว่านกป่าไม่มีก็ไม่ขัน อันนี้มันก็จะเป็นนกปากหนักไปนะครับ ถ้าแบบขันแบบนี้เออโอเคอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขันเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ ไม่เท่ากับวันแรกที่ผมมาฝึกครับ แต่ก็โอเคครับผม เพราะว่านกป่าไม่ตอบสนอง วันนั้นรู้สึกว่านกป่าจะตอบสนอง นะครับ มันมีนกป่า นะครับ แต่บริเวณนี้ก็คือ เงียบแล้วครับ มีแต่นกจะเข้านอนแล้วครับ ตอนนี้จะหกโมงแล้วครับ <laughs> ก็ขันไปประมาณ สองสาม ยกครับ อ่าก็เลยเอายังไงก็ อีกสักหน่อยนะครับ ก็คงจะเอาลงแล้วล่ะนะครับพี่น้องครับ อย่างน้อยก็ได้ อ่าชั่วโมงบินนะครับ เพิ่มแล้วล่ะนะครับ นี่แหละที่ต้องการครับการฝึกนกนี่ ยิ่งไม่มีนกนี่แหละ ยิ่งจะ อ่า บอก ตัวนกได้เลย บทพิสูจน์ได้เลยนะครับ บางตัวนกฝึกนี่ ไม่มีนกป่าก็ไม่ขันนะครับ บางตัวมี นกป่าถึงขันอย่างเงี้ยนะครับ แต่บางตัวไม่มีก็ขันนะครับ นี่แหละก็ถือว่า โอเคครับผมเนาะ อ่ะสักอีกสักหน่อยครับ สักหกโมงครึ่งนู่นแหละครับ เอาให้ค่ำๆเลยแล้วกันนะครับ ครับนกนู่นครับพี่น้องครับ นกอยู่ป่านู่นเลยครับ นกได้ยินแว่วๆนกเข้าดอนนะครับ นก ผมต้องไปใส่ตรงนู้นแล้วครับทีนี้ ครับ อันนี้ก็ขันโยนไปเรื่อยครับ นกอยู่ไกลเหลือเกิน <laughs> ได้ยินแว่วๆเนี่ยครับ อันนี้ก็เรียกอย่างนี้แหละ ไม่มี ไม่มีนกมาใกล้ครับ <laughs> ครับนี่สไตล์เขาครับ เรียกแล้วขัน ครับขันแล้วก็เรียกอย่างนี้แหละครับผม นู่นครับนก ตรงตรงตรงนั้นคือถิ่นพ่อบัตรเลยนะครับ ตรงนั้น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกเขา ก็ของแกครับ รวมไปถึงเหยี่ยวครับ <laughs> เหยี่ยวของแกอยู่ทั้งนั้นนะครับ ตรงนั้นนะ นะเฉลยไม่รู้ว่า เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วครับ ผมเฉลยเป็นเหยี่ยวนะครับ ตรงนั้นนะ <laughs> ผมไม่กล้าครับ ตรงนั้นอันตรายมากนะครับ แต่นกมันจะชอบอยู่ตรงนั้นแหละครับ <laughs> ที่ที่อันตรายที่สุดเลยนะ เหยี่ยวก็ จะอยู่บริเวณนั้นเลย นะครับ เอาโอเคครับ อีกสัก ครึ่งชั่วโมงครับ ตอนนี้หกโมงครับหกโมงเลยสักหน่อยหกโมงครึ่งเลยครับ ครับก็ได้เวลานะครับ เอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ มา นกเงียบครับ <laughs> นะครับ นกอยู่ในโคกนะครับ เยอะมากครับ เต็มเลยนะครับ แต่ก็มีอยู่ครับมาบินมาเมื่อกี้นี่ เนี่ยครับทิวนี้บินมามาเรียก สี่ห้าคำ น่าจะเข้านอนแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามีกอไผ่มีอะไรเยอะๆอยู่ตรงนั้นนะครับ ถือว่าตอนนี้หกโมง หกโมงครึ่งแล้วครับพี่น้องครับ โดยประมาณนะครับอ่าผมก็ เอาให้เล่นถึงหกโมงหกโมงครึ่งนะครับ มันก็จะมีประโยชน์ช่วงไหน นะครับ การนกที่แบบว่านกที่เล่นถึงค่ำได้นะครับ จะมี อ่า ช่วงหน้าร้อนนะครับ ช่วงหน้าร้อนนี่ถือว่า นกนะครับ จะต้องเล่นได้นะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนี่บางทีแถวอีสานนี่ก็คือ หนึ่งทุ่มนะครับอ่า พระอาทิตย์เริ่มจะลงนะครับหนึ่งทุ่มนะครับนะหน้าร้อนเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละช่วงหน้าร้อนครับ แต่จะช่วงหน้าหนาวนี่ก็คือ ไม่ถึงหรอกครับ นกไม่ถึงหกโมงหรอกครับ เพราะว่าประมาณห้าโมงครึ่งนี่ มืดแล้วครับอ่าถ้าหกโมงปุ๊บนี่ก็คือต้องเปิดไฟแล้วครับผม <laughs> นะก็คือมันจะเล่นได้เฉพาะช่วงหน้าร้อนครับ อ่าถ้าเกิดนกที่เราไม่ฝึกเนาะพอ อ่าหน้าร้อนนี่พอถึงประมาณ หกโมงหกโมงครึ่งนี่ นะครับ มันก็จะเงียบแล้วครับนกนะครับ มันจะได้เล่นช่วงนั้นแหละนะครับ นกที่ฝึกเกินเวลานะครับ ก็ควรจะฝึกไว้นะครับ ผมถ้าเป็นไปได้ก็ให้เล่นได้ให้มันค่ำที่สุดแหละครับ นะดีที่สุดแล้วนกนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็ มาค่ำมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าแล้วแต่ช่วงนะครับเนาะ อ่า อันนี้ก็ ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ การออกวันนี้ของเจ้า อ่า งิ้วหลอดนะครับ ผม <laughs> ไม่มีเวลาเลยครับผมเนาะถ้าจะไปฝึกก็ ยากอยู่ครับ ผมวันที่เป็นเป็นเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็จะติด อ่า เอานกต่อหรือนกไอ้นั่นไปไล่ซะมากกว่าครับพี่น้องครับ อ่าโอเคครับเอานกลงครับนกลงนะครับต้นนี้ก็คงจะเป็นของพ่อบัตรแล้วครับนี่คอนก็จะเป็นคอนเก่าของพ่อบัตรแน่ๆครับแถวนี้นะครับ <laughs> ครับก็เอาลงไปที่เรียบร้อยนะครับ เอาใส่พะเนียดนะครับที่ อ่าใส่โฟมด้วยครับกันหัวแตก นะครับรู้สึกว่าอุ่นใจครับพี่น้องครับ <laughs> พอได้ใส่แล้วรู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นนะครับนกดิ้นก็ไม่กลัวครับ นะโอเคครับหางอะไรไม่ร่วงนะครับ อ่าแต่ว่ามันหางหักครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับบางบางค่ายก็ตัดเลยนะครับ อ่าตัดออกให้มันเหลือแค่ประมาณ อ่าครึ่งนิ้วนะครับหรือมากกว่าครึ่งนิ้วมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะแบบว่า อ่าหางมันจะไม่ได้ติดกับพะเนียดนะครับเวลานกหมุนนกอะไรนะครับยังไงมันก็หักอยู่แล้วเนี่ยครับนะแต่ผมนี่ปล่อยเลยนะครับปล่อยให้หักตามธรรมชาติไม่เป็นไรครับนกต่อมันก็ต้องแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่สวยแล้วครับนกต่อนะครับยังไงก็ไม่สวย นะครับนะฮะถ้าจะให้สวยก็ต้องเป็นนกเฝ้าบ้านหรือนก เลี้ยงฟังเสียงนะครับผมถึงจะสวยนะครับแต่ถ้าเป็นนกต่อนี่คือต้องทำใจแหละนะครับหางแหละไม่สวยแน่นอนนะครับแต่อื่นก็โอเคครับแต่ว่าเวลาขึ้นต้นนุ่นคือที่สำคัญเลยนะครับผมเนาะเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับผมก็จะพยายามไล่นะครับให้ได้ชั่วโมงนะครับก่อนนะครับได้สักสามครั้งก่อนนะครับค่อยจะลงสนามจริงครับ อ่าหรือว่าครั้งที่สามนี่น่าจะ ได้แล้วนะครับผมนะเพราะว่านกลักษณะนี้มันน่าจะ โอเคแล้วล่ะครับมันอยู่ที่ใจนกด้วยนะครับคือสามครั้งนี่เป็นเกณฑ์ไว้เฉยๆหรอกแต่ครั้งที่หนึ่งนี่คือแน่นอนครับยังนะครับครั้งที่สองก็ อ่าพอ อ่าอารมณ์อร่วยนะครับถ้านกมันเก่งจริงนะครับครั้งที่สามนี่ถ้านกมันเก่งแล้วนี่ก็คือจัดเลยครับปล่อยเลยนะครับครั้งต่อไปก็คงจะจะลองปล่อยดูครับเนาะสำหรับ เจ้างิ้วหลอดของผมนะครับผมเอาล่ะพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับยังไงก็ ฝากติดตามนะครับผลงานนะครับทั้งสามค่ายนี้นะครับจะเป็นอย่างไรทั้งสามภูแหละครับพี่น้องครับภูเขาสวนกวางนะภูพานแล้วก็ภูเก้า นะครับผมก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมนะครับกับการฝึกนกนะครับกับเจ้างิ้วหลอดครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ